The umpire officiating on court one from New Zealand, Trish Gull, and her service judge from Indonesia, Leila Kumurul.
ค่ะ ก็เปิดเกมมาในช่วงเกมสองค่ะ ก็มันหนืดไหม คืออาจจะแบบว่า คือบางทีในเรื่องของการตอนที่เราฝึกซ้อมมาแบบลองสนามอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะอีกความรู้สึกนึง แต่ว่าเวลามาวันแข่งจริงมันก็จะอีกแบบนึงหน่อยๆ มันก็เลยแตกแตกต่างกันบ้าง ก็เลยทำให้แบบว่าการเล่นรวนๆไปหน่อย ก็แบบหันไปปรึกษาโค้ชว่าแบบมันดีไม่ดียังไงอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราคนข้างหลังก็จะเห็นเราในจังหวะการเล่นของเราได้ดีที่สุดค่ะ
ครับ พูดถึงเอ่อฟอร์มการเล่นวันนี้หน่อยครับ เราเริ่มต้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็พยายามเล่นให้แบบว่าผ่อนคลายที่สุดค่ะ ไม่คิดว่าครั้งนี้คือโอลิมปิกเกมหรืออะไร ก็คิดว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่เราเองก็คิดว่าทุกครั้งที่เราได้ลงแข่งดีกว่าว่าเราก็พยายามที่จะชนะให้ได้ทุกๆรอบเลยค่ะ
ครับ บรรยากาศที่ไม่มีแฟนตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็โหวงๆค่ะ แต่ว่าก็ยังคิดว่ายังแบบมีคนคอยให้กำลังใจพวกเราอยู่แล้วค่ะ
ครับผม เราอยากฝากอะไรถึงแฟนกีฬาชาวไทยบ้างไหมครับ
ค่ะ ก็อยากฝากแฟนกีฬาชาวไทยยังยังคอยให้กำลังใจพวกเราในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมค่ะ ก็ในประเภทของแบดมินตันเราเองเราก็หวังเหรียญประวัติศาสตร์เหมือนกันให้กับคนไทยค่ะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ
ครับผม พูดถึงน้องเทนนิสนิดนึงได้ไหมครับ หลังจากที่ได้
อ๋อสำหรับเทนนิสเหรอคะ ก็เมื่อคืนก็ได้ดูค่ะ ก็ตื่นเต้นดี ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ต้องยอมรับว่าคือน้องแบบว่าก็ตัดสินใจได้ดีด้วยมันก็อย่างที่บอกคือกีฬามันเป็นเสี้ยววินาทีจริงๆ อย่างจริงๆแบดมินตันมันก็มีบ้าง เพราะว่าเราเองเราก็ไม่รู้ว่าจุดที่เราเปลี่ยนหรือความคิดเราเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันเป็นจังหวะที่ดีหรือไม่ดี ซึ่งน้องเมื่อวานน้องเขาเรียกว่าน้องเขาตัดสินใจได้ได้ถูกต้องค่ะ แล้วก็ก็ยินดีกับน้องค่ะที่ถือว่าแบบก็พยายามแบบก็เวลาเจอหน้าน้องก็เคยคุยว่าเออน้องก็แบบว่าเออตอนแรกอะน้องเขาบอกว่าเขาก็มันเป็นกีฬาที่แบบมันเหนื่อยมันมันแบบว่าเทควันโดมันคือมหกรรมที่แบบเขาก็ต้องแบบทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเองก็หวังเหรียญเหรียญทองเลยอะค่ะ ก็ดีใจกับน้องที่ประสบความสำเร็จค่ะ
ครับผม ได้
ค่ะก็อยากฝากถึงแฟนแฟนเพจ
เพจ The Standard
The Standard นะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรานักกีฬาทีมชาติไทยที่ยังทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นประเภทประเภทใดก็ตามค่ะ พวกเราก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็จะพยายามทำสถิติเหรียญให้ได้มากที่สุดค่ะ